สวัสดีครับผม ผมวินัยเที่ยวอาหาร คนเล่าเรื่องลี้ลับเนาะ ไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งผมว่าจะไปทำคอนเทนต์กันถ่ายข้างนอกนะครับ แต่ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ไม่ได้ถ่ายมาสองอาทิตย์เลย ว่าจะไปถ่ายรีวิว ทานอาหารบ้างแล้วก็เที่ยวในกรุงเทพบ้างนะ ไม่ได้ถ่ายเป็นเพราะตื่น วันหยุดนะทำงานนะเลิกงานก็หยุดก็ตื่นสายวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องผีปอบนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องผีปอบนะเข้าเรื่องไปเลยนะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเนาะก็จะว่าผมคุยเรื่องนอกเรื่องเยอะไป สังคมไทยเรานะ ทุกภาคนะครับ ทุกภาคมีเรื่องผีปอบนะ โดยเฉพาะภาคอีสานกับภาคเหนือนี่จะมีนะฮะเรื่องผีปอบ ถ้าภาคอีสานภาคกลางก็จะพูดเหมือนกันนะว่าผีปอบเนาะเราก็ไม่รู้นะแต่ภาคเหนือเขาจะเรียกผีกะนะ แต่ภาคใต้เขาเรียกผีอะไรเราก็ไม่รู้ก็ ใครเป็นคนใต้นะก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าผีปอบทางภาคใต้เขาเรียกว่าอะไรนะ คนเป็นผีปอบนะในความเชื่อหรือทางภาคเหนือเนี่ยนะ จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับที่อื่นเขาบอกว่า ถ้าเป็นตาเป็นยายก็จะเป็นเฉพาะตอนคนแก่ใช่ไหมลูกหลานไม่เป็นใช่ไหม เวลาเขาใกล้เสียเขาก็จะโอนถ่ายให้ลูกหลานนะทาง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 ภาคอื่นนะ แต่ทางภาคเหนือไม่ใช่นะครับ ทางภาคเหนือไม่ใช่นะคือถ้าบ้านไหนเป็นปอบก็คือเป็นทั้งบ้านนะฮะเป็นตั้งแต่ ลูกเล็กเด็กแดงยันพ่อแม่นะฮะเป็นหมดนะครับ นะ ความเชื่อทางภาคเหนือเป็นอย่างนั้นนะครับ คือเป็นทั้งบ้านนั้นบ้านนั้นมีกี่คนก็เป็นหมดนะฮะ มีหกคนก็เป็นหกคนนะมีเจ็ดคนก็เป็นเจ็ดคน ความเชื่อหรือว่า ตำนานของคนทางภาคเหนือนะเป็นอย่างนั้นนะ คือ แต่จะมีบางอย่างหลายๆอย่างที่เหมือนกันนะภาคเหนือภาคอีสานนะพวกที่ เป็นผีปอบหรือมีผีปอบช่วยนะคือ เขาจะทำมาค้าขายขึ้นนะพูดง่ายๆนะ เขาจะทำมาค้าขายขึ้นแล้วก็ เขา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะพูดง่ายๆว่าคือผีช่วยอ่ะพูดง่ายๆ พวกนี้บูชาผีหรือผีช่วยแต่ก็ต้องเลี้ยงเขาอะพูดง่ายๆเลี้ยงดูเลี้ยงเขาอะ ปีหนึ่งอาจถ้าแรงๆเฮี้ยนๆก็อาจจะเลี้ยงด้วยสัตว์ใหญ่ประมาณนั้นนะนะเลี้ยงด้วยสัตว์ใหญ่สี่เท้านะ พวก วัวควายทำนองนั้นนะ ถ้าเฮี้ยนลงมาหน่อยก็เลี้ยงหมูอะไรเงี้ยถ้าเฮี้ยนเล็กลงมาอีกนิดนึงก็จะเลี้ยงไก่อะไรทำนองนั้นนะ นะตามความเป็นจริงนะ คือ บ้านไหนที่เป็นผีปอบนี่นะเขาว่า จะมีความพิเศษกว่าบ้านคนที่ไม่ได้เป็นปอบนะ เขาบอกว่าถือถูพื้นวันเดียวนี้เลี่ยมสะอาดไป สามสี่ วันนะฮะ โบราณเขาพูดไว้อย่างนั้นนะ คนเก่าๆเขาพูดไว้อย่างนั้นนะ ทำนานี่นะ หนูไม่กัดกินต้นข้าวนะฮะ เพราะผีมันป้องกันให้นะฮะ ถ้าใครคิดว่า ผมพูด ไม่ถูกหรือพูดไม่นั่นนะ มีช่องอื่นเขาเล่าให้ฟังนะ ในแนวในแนวนี้ในแบบนี้นะ ไปเสิร์ชหาดูได้นะครับ ตำนานของผีปอบนะฮะ สาวผีปอบนะ หรือว่าสาวบ้านไหนที่เป็นผีปอบที่มีลูกสาวนะ พอโตเป็นสาวนะ เขาบอกว่า ตอนกลางคืนนะ ยิ่งดึกยิ่งสวยนะฮะ ยิ่งดึกยิ่งสวย ทางภาคเหนือผมก็เคยเล่านะว่า มันทางภาคเหนือเขาจะมีวิธีมีอะไร ดูว่าบ้านไหนเป็นปอบนะ เพราะว่า มันจะมีเมี่ยงนะ มีตอกมัดเมี่ยง ตอกตอกมัดเมี่ยงก็เหมือนกับตอกมัดข้าวนี่แหละ คือคือ ไม้ไผ่ที่ จากเป็นเส้นบางๆมัน คล้ายไปทำเป็นเหมือนเชือกอะนะ เขามัดเมี่ยง เมี่ยงก็คือใบไม้ชนิดหนึ่งที่ คนเฒ่าคนแก่หรือคนทางภาคเหนือใช้อมนะ มันจะมีสรรพคุณเหมือนกับยาโดปเหมือนกับพวก เอ็ม ร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ย นะ จะทำให้คนแบบกระปี้กระเป๋าไม่ง่วงไม่อะไรเนี่ยประมาณนั้นนะเหมือนกับ ถ้าทางภาคใต้ก็เรียกว่าอะไรนะใบกระท่อมมั้ง ประมาณนั้นนะจะมีสรรพคุณคล้ายๆกันนะ เหมือนหมากพวกเนี้ยจะมีสรรพคุณนะ ทำให้คนตื่นตัวตลอดประเภทนั้นนะไม่ง่วงไม่อะไรเหมือนเหมือนกับเครื่องดื่มชูกำลังประมาณนั้น เขาว่าเอาตอกมัดเมืองมานับมามัดไข่ ใต้กระบอก <laughs> แล้วเดินไปหาไปเที่ยวบ้านผีปอบ เขาว่านะผีมันจะหัวเราะลั่นเลยนะผีมันอาจจะมีติดมองเห็นภายในของคนนะผ่านเสื้อผ้าได้อะไรทำนองนั้นเพราะว่าผู้ชายคนนี้มันทำตลกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ นี่คือเรื่องเล่านะ แต่เราจะมาเล่าเรื่องความแปลกของผีปอบอีกอย่างนะฮะ หนุ่มสาวคนใดนะฮะอย่างผู้ชายเนี่ยไปจีบสาวผีปอบเนี่ยหรือว่าผู้หญิงโดนหนุ่มผีปอบมาจีบอะไรทำนองนั้นนะ มันจะมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะหรือว่าความเชื่อแล้วเป็นจริงเนี่ยเขาพูดมาเยอะนะคนโบราณก็พูดมามากนะครับว่า ผีปอบนี่นะมันจะมาในรูปแบบนกฮูกหรือนกเค้าแมวนะฮะ นะ อย่างใครที่ไปเป็นแฟนกับคนที่เป็นปอบโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเขาบอกว่า นกฮูกหรือนกเค้าแมวมันจะบินมาวนเวียนวนเวียนรอบบ้านในตอนกลางคืนนะคือมามันมาดูคนที่มันชอบอะไรทำนองนั้นนะเนาะ เขาอะ บางทีจับกิ่งไม้ที่อยู่ตรงหน้าต่างมองเข้าไปในห้องนอนนะฮะ และ หนัก ไปถึงขั้นไปเกาะริมหน้าหน้าต่างนะฮะ ถึงขั้นนั้นเลยนะฮะบินเกาะริมหน้าต่างเลยนะฮะ คือ ผีพวกนี้มันมีอิทธิฤทธิ์มีอะไรมีความลึกลับของมันนะเขาบอก มันจะเป็นแบบแนวแบบนกฮูกหรือนกเค้าแมวนะประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็คือเรื่องเล่า เรื่องเล่าของสิ่งลี้ลับที่เราอธิบายไม่ได้นะ ซึ่ง คนเป็นปอบนะตามโบราณนะเขาว่านะ ก็ให้ไปหาจอมปลวกใช่ไหม เอาไก่รุ่นกระทงเนี้ย ถอนขนเสียชีวิตแล้วไก่เสียชีวิตแล้วเนี่ยถอนขนแล้วก็เอาไปตั้ง ไว้บนจอมปลวกแล้วก็ทำพิธีพวกนั้นนะนะ ก็ให้คนที่อยากเป็นเขาร้องรำทำเพลงรอบรอบจอมปลวกโดยการ ร่อนจ้อนพูดง่ายๆก็ทำพิธีจนไก่ที่เสียแล้วลุกตื่นฟื้นมีชีวิตตีปีกนั่นก็คือ ทำพิธีสำเร็จคนคนนั้นได้เป็นผีปอบ แล้วมันมีผลว่า มันเป็นเรื่องที่ มัน บางคนที่เขา อยากเป็นเพราะ เขาว่าผีพวกนี้มันทำให้คนร่ำรวยได้นะ โบราณเขาว่านะ มันจะทำคุณบางอย่างให้กับคนที่อยากเป็นนะฮะแบบประเภทที่ว่าอยากได้ผัวรวยก็ได้อยากได้เมียรวยก็ได้อยากได้ผัวหล่อก็ได้อยากได้เมียสวยก็ได้ทำนองนั้นนะ คือมันจะมีฤทธิ์มีอำนาจประมาณนั้นนะ คือและอีกหลายๆเหตุผลนะนะ กิจการค้าขาย ทรัพย์สินก็จะไหลมาเทมาเงี้ยแต่ว่า ทุกอย่างนะมันไม่มีของฟรีในโลกนะครับ นะ ใครที่ได้ของประเภทนี้ไปนะฮะคุณก็ต้องแลกด้วยกับอะไรบางอย่างนะฮะ ใช่ไหม ต้องเลี้ยงเขานะฮะต้องเลี้ยงเขาแก่เฒ่ามาก็ต้องยอมให้เขากินนะฮะพูดง่ายๆ นะ เห็นไหมแบบคนที่เป็นประเภทเนี้ยพอแก่เฒ่าขึ้นมา เจ้าของร่างจริงๆเสียไปแล้วนะแต่ยังมีชีวิตอยู่คือ ปอบยังเกาะกินร่างอยู่นะฮะคือรอวันถ่ายให้ถ่ายทอดให้กับคนอื่นหรืออะไรเงี้ย คือ พอถ่ายทอดเสร็จแล้ว เหม็นขึ้นมาทันทีคือคนเสียไปนานแล้วประมาณนั้นนะ นี่คือเรื่องเล่านะครับเรื่องเล่าหรือตำนานนะครับเรื่องของผีปอบนะฮะ ก็เป็นความรู้เนาะเอามาเล่ากันแบบ สนุกสนานเอาเป็นมาเล่าแบบคลายเครียดนะฮะผมได้ลงคลิปมา รวมสองอาทิตย์นะสองอาทิตย์นะสองอาทิตย์ละนะ สาเหตุเพราะทำงานด้วยเลิกดึกเอ้ยเลิกเหนื่อยกลับมาเหนื่อยแล้วไฟมันมัน ในการทำ YouTube ยอมรับว่าท้อ เพราะว่า มันมันยากนะฮะ แต่ก็สู้ กลับมาสู้ต่อนะครับ ก็ เอามาเล่าให้กันฟังนะบางอย่างนะฮะ ก็ยัง เรื่องสิ่งลี้ลับคาถาอาคมเนี่ยนะ เราพูดไม่ได้นะว่าของพวกนี้มีจริงไม่มีจริงนะ คนไม่ได้สัมผัสไม่ได้รู้กับไม่ได้เห็นกับตัวพูดไม่ได้นะอย่าง สำนักสักยันต์นะอ่ะใช่ไหม อย่างพูดพูดไปเลยนะอย่างวัดบางพระสมัยหลวงพ่อเปิ่นท่านยังอยู่นะ สักเสร็จก็ลองตรงนั้นนะอ่ะ เป็นเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะฮะคือเกิดปาฏิหาริย์จริงนะฮะ หรือแม้แต่ คนทรงเจ้านะฮะ ตามสถานที่สำคัญ บางคนเอามาแฉว่าเป็นอะไรนะมายากลเป็นอะไร มันก็อาจจะมีหรือว่า แต่นะฮะแต่มันมีความแปลกบางอย่างนะครับที่ว่ามันมองข้ามไม่ได้นะฮะ อย่างเช่นอย่างเช่นนะก่อกองไฟนะฮะ ถ่านไฟลุกแดงๆเนี่ย เกลี่ยเป็น ทางเนี่ยแล้วก็ให้ม้าทรงหรือคนทรงเจ้าเดินผ่าน มันมันมันเป็นมายากล ยังไงนะถ่านไฟไม่ใช่ของเล่นนะครับไม่ใช่ของเล่น มายากลยังไงสิ่งของอะไรก็ไม่มี ไม่มีทางที่จะทนได้นะฮะ ถ้าไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดจริงๆนะครับ เดินเหยียบบนกองไฟเงี้ยนะ หรือจะเป็นใบมีดที่ทำเป็นบันไดมีดคมกริบเนี่ย นะเห็นไหมม้าทรงคนทรงเจ้าเทศกาลกินเจ ทางภาคใต้นะภูเก็ต มีดคมกริบอะคนอะไต่ขึ้นไปอะ ของมีคมอะล้อเล่นได้เหรอเล่นกลได้ไหมใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่แปลกอธิบายไม่ได้นะครับ นะ อย่างของขึ้นเนี่ยผมก็เคยเล่าว่า คนสักของอะสักลิงลม นะเคยมีในอดีตนะเพื่อพวกเคยเห็นนะเพื่อนเห็น พวกกันนี่แหละ ของขึ้นอ่ะปีนขึ้นต้นยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัสต้นใหญ่ๆสูงๆ ต้นตรงๆเพียวๆปีนขึ้นไปได้ แต่ลงไม่ได้ สักลิงลมประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งตอนปีนขึ้นไปปีนปีนได้แบบคล่องแคล่วว่องไวอะไรประมาณนั้นนะใช่ไหมซึ่งมันผิดวิสัยคน คนถึงแม้จะโชว์จะหลงตัวเองหรือจะอุปโลกยังไงมันก็ไม่น่าจะปีนไวได้ขนาดนั้นใช่ไหม ถึงถึงบอกว่าของพวกนี้มันพูดยากนะครับ แม้แต่ อย่างท่าน หมอปลานะที่ตะเวน รักษาคนทั่วไปเนี่ย ท่านก็มีความเชื่อของท่านนะ มัน มันมีอะไรบางอย่างที่ท่านทำให้คนรู้ว่า มันมีเรื่องแปลกจริง อย่างเช่นจับกระแส มีกระแสแบบ ให้ญาติเข้าไปจับผู้ป่วยมีกระแสเหมือนกระแสไฟฟ้าเข้าร่างกายไหมอย่างเงี้ยหมอปลาถาม คนที่เขาจับเขาบอกว่ามี นะของพวกนี้มันพูดไม่ได้นะฮะ มันแปลกจริงนะครับ ก็คิดถึงกันนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้านะนะฮะมาคุยก็คิดถึงก็มาลงคลิปนะฮะ มาพูดคุยจะได้ไม่ห่างเหินกันก็ยังมีไฟนะ เดี๋ยววันหน้าก็จะมาเล่าเรื่องผีหลอกผีอะไรให้ฟังนะครับแล้วก็วันนี้มีคาถาให้แน่นอน แล้วก็ จะ ว่าจะออกไปทำคลิปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนละจะไปถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยใช่ไหม แบบ ถ่ายวิถีชีวิตคนกรุงเทพอะไรเงี้ยขึ้นรถมอรถเมล์เลย จะด้วยเหตุผลอะไรไปไม่ได้สักทีเลย ก็เลยต้องมาทำคลิปอย่างนี้ก่อนเนาะ เพื่อจะได้ไม่ห่างเหินกันนาน นะ ก็ จะได้หายคิดถึงผมนะคิดถึงพวกคุณนะฮะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะฮะเพราะคลิปที่แล้วนะยอดวิวก็ไม่เยอะนะแต่คนคอมเมนต์ก็เยอะอยู่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะ ถึง ถึงจะเป็นช่องแบบโลโซง่ายๆธรรมดานะแต่เราพูดแบบชาวบ้านนะเราเล่าเรื่องอะไรที่ เป็นแบบในสไตล์เรานะเราจะไม่ไม่ทำแบบเหมือนการ์ตูนมากเกินไปมันก็เหมือนกับ เป็นนินิวนิยายอ่ะมันไม่เหมาะนะเรามาเล่าเพราะว่าเรามันไม่ใช่เรื่องแบบนิวนิยายนะ บางทีเราพูดถึงเรื่องเหตุผลตรงนั้นตรงนี้นะ ก็มาพูดในการฟังนะแบบ เป็นความรู้ด้วยแหละนะ ก็ก่อนจะทิ้งท้ายก่อนจะเข้า การให้พระคาถานะเรามาพูดถึงคนเรานะ การจะดูคนดีไม่ดีนะผมพูดตรงๆนะ พิสูจน์คนนะ มีอยู่ วิธีหนึ่งนะฮะดูคน นะว่าเป็นยังไงควร ยังไงบ้างให้ดูคนที่ ตั้งกิเลสสี่ตัวไว้ว่าบุคคลคนนี้มีกิเลสสี่ตัวนี้เยอะขนาดไหน กิเลสสี่ตัวนี้ก็คือรักโลภโกรธหลงนะฮะ ใช่ไหม ส่วนรักนี่คนก็อาจจะปิดบังมากก็อาจจะดูยากหน่อยนึงนะ แต่โกรธกับหลงนี่คนมันจะโชว์นะฮะ คนไหนโกรธง่ายคนไหนหลงตัวเองนะฮะ คบ ยากนะครับผมไว้ เชื่อเชื่อถือไม่ได้หรือ มันพูดยากนะ คน คนเรา บางทีลูกหลงตัวเองนี่ มันหลุดออกมานะ คนเราจะมีดีมีไม่ดีไม่จำเป็นต้องไป โอ้อวดใครนะไม่จำเป็นต้องไปบอกไป นั่นใคร ดีให้ดีอยู่ที่ความจริงนะ ใช่ไหม มีอะไรก็ดีอยู่ที่ความจริง เงียบๆอะไรเงี้ยดีที่สุดนะ เหมือนคำโบราณที่เขาว่า คนโง่ ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด คนฉลาดย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดที่แกล้งโง่นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าเป็นเหยื่อนะฮะมองว่าเป็นเป็นการมอง ทันกันอะไรทำนองนั้นนะ ก็ พูด มาเล่าพูดคุยสนุกสนานนะฮะ ก็ทีนี้มาให้พระคาถานะฮะพระคาถาบทนี้ผมได้มาจากชาวบ้านนะครับ ก็ เป็นพระคาถาที่ผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะ เพราะว่า เป็นพระคาถาที่ ใช้ใช้ได้จริงนะฮะพระคาถาที่ผมรู้มาไม่ใช่ครับพระคาถา มั่วซั่วหรือพระคาถาอุปโลกหรือพระคาถาแบบ อะไรแบบ พูดเองเออเองไม่ใช่นะครับผม เป็นพระคาถาจริงๆนะฮะถ้าคุณถือขึ้นหรือคุณมีศีลมีธรรมนะ คุณก็ใช้ได้นะ ผมให้ คุณเอาพระคาถาที่ผมบอกเนี่ยเอาไปให้หมอผีทั่วประเทศดูได้นะครับ ในคลิปผมนะว่าเป็นพระคาถาจริงๆหรือพระคาถาผมหลอกไม่ใช่นะฮะให้ดูได้ให้เอาไปให้ หมอผีที่โด่งดังขนาดไหนเอาไปให้เขาดูได้นะครับเอาไปให้หมอปลาดูยังได้นะว่าเป็นพระคาถาจริงๆไหมนะครับ ก็ ถ้าคุณถือขึ้นคุณมีศีลมีธรรมคุณใช้ได้แน่นอนคาถานะบทโดยเฉพาะบทนี้ก็ใช้ได้นะบทที่ผมจะให้นะ เป็นพระคาถาการพูดผีการสิ่งไม่ดีการแบบ ขุนใส มนต์ดำนะ ปัดรังควานอะไรทำนองนี้นะ เป็นคาถาที่ ผมได้มานะครับไม่ต้องกลัว ผมมีคาถาเยอะนะฮะถ้าเป็นภาษาเหนือหรือคนเหนือพูดก็ประเภทที่ว่า คาถาเต็มพุงแต่ว่าผม ที่ผมเอามาพูดเอามาให้นี่คือผมทำ YouTube นะฮะปกติข้างนอกผมจะไม่พูดเลยนะฮะผมจะไม่พูดว่าผมมีคาถามีอะไรผมจะไม่ไปโอ้อวดไม่ไปคุยไม่นั่นนะผมจะอยู่แบบคนปกตินะ นะครับผม ผมจะอยู่แบบคนปกติสบายใจที่สุดนะฮะผมไม่ชอบวุ่นวายไม่ชอบ อะไรมา แบบเราชอบอยู่แบบสงบเนาะถ้าเราไปพูดไปงั้นมันแน่นอนละผู้คนบางคนคนเชื่อคนไม่เชื่อหรือ ยังไงหลายเหตุผลมันจะทำให้ชีวิตเราวุ่นวายนะ อยู่แบบ ปกติสงบเงียบๆดีกว่านะ อย่างคนเชื่อเขาก็จะมาขอนะคนไม่เชื่อเขาก็จะเหน็บแนมอะไรทำนองทำนองนั้นนะ ชีวิตเราก็จะลำบากใช่ไหม ไม่ดีกว่าที่ผมให้นี่คือผมทำ YouTube นะผม ต้องการ ประสบความสำเร็จในการทำ YouTube พูดพูดกันตรงๆนะ ผมก็อยากมีอาชีพ เป็น YouTube ที่เขา ได้ ตังค์นะพูดกันตรงๆเราไม่โกหกนะ เราไม่โกหก ย้ำว่าไม่โกหกนะครับ ก็ช่วยอุดหนุนช่วยอุปการะคุณกันด้วยนะครับผม นะ ก็ คนดีนะเขาจะไม่โกหกนะฮะ คนเราต้องมีสัจจะนะครับใช่ไหมต้องมีสัจจะ ต้องไม่ตบัดสัตว์ แต่โกหกได้ในรูปแบบที่เอาตัวรอดจากความตายอย่างเงี้ย แบบจำเป็นอย่างเงี้ยอันนี้แบบนั้นนะมันต้องยกเว้นนะฮะ แต่โกหกแบบมั่วซั่วโกหกแบบไม่สมเหตุสมผลเนี่ย ไม่เอานะฮะ ผมไม่โกหกนะครับ มาให้พระคาถากันเลยเนาะ ก่อนให้พระคาถานะฮะเป็นพระคาถาสายขาวนะขาวจ๋านะครับผม ท่องนะโมก่อนนะครับผมก็จะท่องให้ฟังนะเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นการนับถือครูนะ เพื่อเป็นการแบบไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์หรือคนให้พระคาถานะ ท่องให้ฟังนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับ คาถามีว่าดังนี้นะครับพระคาถามีว่าดังนี้นะครับ พุทธมหา ธัมมมหาสงฆมหา นะมะพะทะมหา อิติปิโสภควา นะปัดโงป้องพุทธล้อมทายันยะกันพุทธังสารนังคัจฉามิ แค่นี้นะครับ นี่เป็นพระคาถาที่ผมได้มาจากชาวบ้านนะครับ มันจะอาจจะมีบางประโยคที่ มันจะเหมือนคาถาบทอื่นนะฮะซึ่งเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่าหัวใจพระคาถามีไม่กี่อย่างนะมีมะอาอุมีนะโมพุทธายะมีนะมะพะทะนะฮะ ซึ่งจะอยู่ในพระคาถาเกือบทุกบทนะครับ แล้วแต่คนจะเลือกเอาอะไรไปใช้นะฮะนะ ก็ มันก็ยังมีท่อนท้ายนะฮะพุทธังสารสารนังคัจฉามิซึ่ง เป็นพระคาถาที่สมเด็จโตใช้กันของจากเขมรนะฮะซึ่ง บทนี้บทเดียวนะฮะสมเด็จโตใช้กันของจากเขมรได้นะจากหมอผีชาวเขมรได้นะซึ่งมีคลิปใน YouTube อยู่นะฮะ แค่คำว่าพุทธังสารนังคัจฉามินะฮะ นะ ซึ่ง ตอนนั้นท่านก็ไม่ได้ ไม่ได้สำเร็จแบบ อย่างท่านเป็นพระธุดงค์ที่ ชอบท่องเที่ยวจริงแต่ท่านก็ไม่ได้มีแบบ ความเชื่อในเรื่องคุณวิเศษอะไรนะแต่ท่านก็ท่องมนต์ท่องอะไรเป็นกิจวัตรของพระสงฆ์นะแต่สามารถกันคุณไสยจากหมอผีชาวเขมรที่ส่งของมาเล่นงานท่านได้นะ ไม่เชื่อหา search ดูได้ใน YouTube ก่อน ก่อนจะปิดคลิปนะครับผมจะให้อีกสองรอบนะครับ นะตามเคสของผมนะครับ ซึ่ง ก็พระคาถามีว่าดังนี้นะครับ ท่องนะโมไปแล้วเนาะ พุทธมหาธรรมมหาสงฆมหานะมะปะทะมหาปิติปิโสภควา นะปัดโมป้องพุทธล้อมทากัน ทายันยะกันพุทธังสานังกัจฉามิ แค่นี้นะครับ เอาไปใช้ได้นะกันของกันคุณไสยป้องกันพยานอันตรายนะฮะทำเป็นสายสิญจน์ทำเป็น ขีดเป็นวงกลมล้อมตัวเราเราอยู่ในสถานที่แบบในป่าในอะไรเงี้ย ได้นะครับคาถาบทนี้นะ ถ้าหากคิดว่า คาถาไม่ดีหรือดีไม่จริงหรืออะไรเอาบท เอาศัพท์คาถาบทนี้ไปให้หมอผี ดังๆให้ดูได้ทั่วประเทศนะครับ แต่ให้อีกให้อีกรอบนะครับ พุทธมหาธรรมมหาสงฆมหา นะมะพะทะ มหาอิติปิโสภควา นะปัดโมป้องพุทธล้อมทายันยะกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ แค่นี้นะครับ นะ เสกลงน้ำมนต์ดื่มกันของกันไล่สิ่งไม่ดีได้หมดนะฮะ เป็นคาถาแบบปัดรังควานนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็มาให้หายคิดถึงกันเนาะ ทั้งผมทั้ง ทั้งคนที่เขาชอบดูคลิปผมนะแต่ส่วนมากผมจะคิดถึงพวกคุณมากกว่า ก็ ขอขอบพระคุณผู้มีอุปรักอุปการะคุณทุกคนนะฮะ ขอให้ความโชคดีสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนนะฮะ ก็ รักคนที่เขาดีกับเราทุกคนนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณและให้ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนเหมือนกันนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ ก็อย่าทิ้งกันนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม